ไอ้หาเลยบอก
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเรียบเดินหน่อยเรียบเดินหน่อย
คิงดัมซิ่ง วันนี้มาดูหน้างานใหม่ กับทีมงาน นี่ครับทีมงาน กำลัง
ทีมงานฝ่ายสนับสนุนนะเนี่ย
วัดพื้นที่ เพื่อตีราคา เหมา พื้นที่ก็จะประมาณ เกือบไร่นี่แหละครับ ความสูงประมาณเมตร ตีไว้เมตร เมตรยี่สิบ งานเหมาครับรอบนี้งานเหมา นั่นคือ เปิ้ลร้อยสิบห้าครับ
ทีมงานทีมงานเตียงถ้ำมนต์ปุ๋ยบันเทิงศิลป์พัฒนา
นั่นคือเสียอันครับเสียอัน จากศรีเมืองใหม่
ส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวด
คือบินหล่อเจ้า กอบกับนี่หว่า
เป็นงานด่วนครับเป็นงานด่วน
กอบกับ
กำลังวัดพื้นที่ เพื่อจะ ตีราคา
โอ้ยยังกดกับพยากรณ์มัว
ราคาได้ก็ ถมเลยครับเจ้าของที่บอก
เมียดนึงอย่างเนาะเบิดเนาะ เอาเมียดเมียดทุกคน
ความสูงก็ เอา เท่ากับคอนกรีตฝั่งโน้นครับ
ความความความกว้างคนนี้มันต้องง่าย
เขากำลังเทกำแพง เพื่อจะทำคูดินไว้ เพื่อไม่ให้ดิน ถลายไป ที่ อีกฝั่งหนึ่ง ทีมงานกำลังปรึกษากันครับ เสียอันแผนกบัญชีครับ
ครับผม
โอ้ สามหก รถปูน เสียงเงียบกริบ
ยาวเลยยาวมันกดกันเลย
กำลังวัดความสูงครับว่าจะเอาเท่าไหร่ เมตรยี่สิบครับ ประมูลลงมาแล้วเมตรยี่สิบ
พรุ่งนี้ดำเนินงานการงานดำเนินการงาน
นำโดยเสี่ยโต
มาเปิดถือเลยดิ ถือนี้วะเอาไปไหน เอาข้างหน้า
เออ
ไปไหน ฮะ โอ้เอาตั้งกว่ามาถูกป่ะ
ว่าต้องไปเลย
มาดูความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เสี่ยอัน
สามสามสาม
สามสาม
สามสิบสามครับ ลึกเมตร ยี่สิบ
เขียนไว้เมตรยี่สิบ
ความยาว หกสิบเจ็ด เมตร
ท่านเมามันก็ดีกว่า ท่านเมามันก็ดีกว่า
เออกี่ไว้
บรรยากาศรอบๆ
พี่กายกับเมาไว้ขี่ตัวกันตัว
ถ้าเจ้าอยากได้คลิปเด็ด
โอเคครับ
เจ้าต้องเฮ็ดเอง
วัดพื้นที่เสร็จเรียบร้อย
เจ้าหันเฮ็ดรถ รวมรถเอียงรถ
วัดพื้นที่เสร็จเรียบร้อย ระดับก็เอา ขอบฟุตบาท ที่ทีมงาน นั่งกันอยู่
ใช่เจ้าของที่ที่น่ะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ